ตอนเย็นนะคะเพื่อน นี่นะคะ เพื่อน ขับรถมานะคะ เจอวัวเยอะๆเพื่อนที่นี่ฟาร์มวัวในออสเตรเลียนะคะ เรามาดูกันใกล้ๆชัดๆนะคะเพื่อน วัวหลายมีแต่อ้วนนะคะเพื่อนมาดูนะคะวัวมีแต่อ้วนๆเลยนะคะเพื่อน ความสุขนะคะ ได้มาเจอแบบวัวงามนะคะวัวงามในต่างแดนพี่น้องเอ๋ยนะคะเปิงเปิง มากหลายนะคะ มีแต่โตอ้วนๆนะคะเพื่อน หญ้ามันเยอะเนาะ บริเวณเขากว้างเพื่อนชมบริเวณฟาร์มนะคะ นี่คือฟาร์มวัวขนาดแทนเพื่อนจะต้องมีบริเวณกว้างขนาดนี้นะพี่น้องเปิง พื้นที่เขาเยอะนะคะเพื่อนๆ ติดถนนใหญ่นะคะ อยู่ติดถนนใหญ่เพื่อนๆมันติดถนนใหญ่นะคะรถเยอะช่วงนี้นะคะเพื่อน รถเยอะมากนะคะ ช่วงนี้คนกำลังกลับบ้านนะคะ พี่ใบก็กลับมาจากโรงพยาบาลนั่นเพื่อนก็เลยจอดแวะทักทายนะคะ จอดแวะ ให้ดูวัวงามนี่เพื่อนๆเห็นบ่ถ้าเฮาบ่ถ่ายมันก็จะเสียเด้ เพราะว่าบางวันมันไม่ได้อยู่แถวนี้เด้อเพื่อน บางวันเขาไม่ได้อยู่แถวถนนนะ เขาจะกินอยู่อีกมุมหนึ่งนะคะเพื่อนเขาไม่ได้มามุมนี้ทุกวันเด้อพี่น้อง บางทีก็อยู่มุมนู้น แถวใกล้ๆบ้านนู้นนะเพื่อน ก็เลยแบบว่า ถ้าเจออันใกล้ๆบ้านใกล้ๆทางก็จะถ่ายให้ดูนะคะเพื่อนๆ และก็มี พวกไม้ อยู่ข้างหน้านะคะ ฟาร์มม้านั่นเพื่อนฟาร์มม้านะคะ เยอะเยอะขนาดนี้เลยนะคะ ฟาร์มม้าเพียงแต่ว่ามันกินอยู่ไกลนะคะเพื่อนมันกินอยู่ไกลเนาะมันบ่มาใกล้ถนนนั่นเพื่อนเราก็จะถ่ายยากนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พามาชมฟาร์มงัวงามๆนี่เพื่อนเห็นบ่ ติดถนนใหญ่นั่นเพื่อน เขาก็จะกินอย่างนี้นะคะ ทั้งวันทั้งคืนนั่นเพื่อนโดยไม่มีการเข้าคอกเด้อพี่น้อง วัวที่นี่เขาไม่มีการเข้าคอก ไม่มีการอยู่ในร่มเหมือนอันวัวบ้านเราเนาะเพื่อนเขาจะกินธรรมชาตินะกินทั้งวันทั้งคืนนะ ใครอยากนอนก็นอนไปนั่นเพื่อน กินอย่างนี้เลยเป็นอิสระเสรีนะ เบิ่งบรรยากาศถนนหนทางนั่นเพื่อน รถวิ่งเร็วนะรถวิ่งเร็ว เพราะว่าตรงนี้มันนั่น limit 100นะคะ limit 100เนาะเพื่อน เบิงเบิงเบิง limit อยู่ที่100นะคะเพื่อน เบิ่งอันบรรยากาศความกว้างของฟาร์มต่างๆนะคะเพื่อนนี่ค่ะ โอ้ย กว้างใหญ่ กว้างใหญ่มากนะคะ นี่ ข้างทางนะคะ พี่บายจอดรถยืนถ่ายอยู่คนเดียวนะเพื่อน จอดรถอยู่ผู้เดียวนะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะเพื่อนน้องก็ถ่ายให้ดูนะคะ ความสุขนะคะ อยากให้ดูบรรยากาศแบบใกล้ๆนะคะเพื่อนบรรยากาศใกล้ๆนะคะของฟาร์มงัวนี่เพื่อน วัวพันธุ์เนื้อนะคะวัวนี้นะเป็นเนื้อวัวที่ส่งออกต่างประเทศเด้อพี่น้อง เนื้อวัวพันธุ์เนื้อนะคะ ส่งออกต่างประเทศนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณหนึ่งคนนะคะ <coughs> โอ้ไอ จัดให้นะคะมีโอกาสก็ถ่ายให้ดูนะคะสวัสดีค่ะ ได้ยินข่อยบ่ พี่น้อง สวัสดีนะคะขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะเราพามาให้ดูฟาร์มวัวนะคะเพื่อนเนาะ มันอยู่ใกล้ถนนนะเพื่อนก็เลยถ่ายให้ดูนะคะมีแต่งัวอ้วนๆพี่น้องมีแต่อ้วนๆนะคะ นี่นะคะเขากินหญ้าอย่างเดียวนั่นเพื่อนไม่ได้กินนั่น หัวอาหารหรืออะไรนั่นเพื่อนวัวพวกนี้เขาแบบกินหญ้าเป็นอาหารอย่างเดียวนะแต่ว่าถ้าหน้าแล้ง จริงๆไม่มีหญ้าที่ตรงนี้เขาก็จะมีฟางที่เขาก็จะมีหัวอาหารให้ด้วยนะเพื่อนแต่ว่าถ้าแบบนี้ถ้าลักษณะแบบนี้น่ะกินหญ้าอย่างเดียวนะเพื่อนกินหญ้าอย่างเดียวเนาะ เพราะว่าพี่ใบเคยสัมภาษณ์เจ้าของฟาร์มวัวอยู่เนาะเพื่อนถ้าลักษณะแบบนี้คือมันกินหญ้าอย่างเดียวเนาะ ก็เลยมีอะไรดีๆก็มาเล่าให้ฟังนะคะ เสียงรถดังนิดนึงนะคะเพื่อนเพราะว่ามันเป็นถนนใหญ่นะคะเพื่อนติดถนนใหญ่พี่น้องติดถนนใหญ่รถก็เยอะนะคะช่วงนี้คนก็ กลับบ้านหลังจากเลิกงานนะคะตอนนี้เวลา น่าจะ5 โมงแลงนะคะเพื่อนตอนนี้เวลา 17 นาฬิกานะคะแต่ว่าตะวันตกดินแล้วนะคะเพื่อน ขณะนี้เวลา 17 นาฬิกานะคะเพื่อนพี่ใบอยู่ครึ่งทางนะคะ มาถึงครึ่งทางจะกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนกลับมาจากโรงพยาบาลก็มาแวะ ถ่ายวัวให้ดูนะคะ ขอบคุณเด้อใครเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อนๆ เข้ามากดไลค์ทักทายได้นะคะ เสียงมันดังนิดนึงเนาะ เบิ่งบรรยากาศนี่ อัน Good evening นะคะ Good evening เบิ่งท้องฟ้างามๆนี่นั่นเพื่อนช่วงเย็นๆนะคะ ค่ำค่ำแลงลง แดดอัสดงที่ ฝั่งหนองหาน เรือน้อยลอยลำพายผ่าน นี่เห็นปะ ฝั่งนี้ก็เป็นป่านะเพื่อน ฝั่งโน้นน่ะ ข้ามป่าไปก็เป็นฟาร์มเหมือนกันนะเพื่อนมีแต่ฟาร์มเด้อพี่น้อง มีฟาร์มงัวกับฟาร์มอ้อยนะคะเพื่อน ฟาร์มวัวและก็ฟาร์มม้านะคะเพื่อน ข้างหน้าโน้นจะเป็นฟาร์มม้านั่นเพื่อนแต่ว่ามันไม่มาใกล้ถนนน่ะ มันไม่ได้มาอยู่ใกล้ถนนแบบนี้มันถ่ายมันก็ถ่ายยากเนอะเพื่อนมันอยู่ไกลน่ะ แต่ฟาร์มกว้างแบบนี้เลยเพื่อน โอ้ยเนาะ หมาเห่านะหมาเห่าหมาบนรถคันเมื่อกี้มีหมานะ หมาเห่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามานะคะ เดี๋ยวก็จะไปแล้วนะคะเพื่อน อีกจักน้อยนะคะ อีกจัก1 นาทีพี่ไปก็จะกลับบ้านแล้วเนาะเพื่อนเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้แน่พี่น้อง ชมบรรยากาศชมบรรยากาศนี่นะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ที่ต่างแดนนะคะ นี่โอ้พี่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเด้อเดี๋ยวไปก่อนแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย see you again.